ครับวันนี้มาดู Hilux D4D รถคันนี้ เจ้าของประกาศขายนะครับ ผมเลยเก็บภาพมาให้ดูกันเผื่อใครสนใจ นะครับ ดูข้างหน้ารถกันชัดๆพอดีจอดชิดไว้นิดนึงมองไม่ค่อยชัด นะครับอันนี้ผมก็พยายาม เลาะเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ ขอถอยนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆ ให้ดูยางเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ให้ดูยางนะครับ พี่เขาบอกยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดฝากระโปรงให้ผมเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมจะถ่ายให้รอบๆคันเลยนะครับ
เปิดยังไงโอ๊ยตาย อืม ไม่ถนัดขับได้อย่างเดียว อย่างอื่นก็มีแต่หลานเขาดูให้
ปกติมันจะมีตัวล็อกพี่เดี๋ยวตัวล็อก
อ่า เดี๋ยวนะเอาตัวนี้ให้ดู
อ๋อ
แล้วก็กดตรงเนี้ย
ครับ เดี๋ยวผมหาปุ่มกดพี่นี่ไงเจอละไอพี่ช่วยยกหน่อยอึ๊บโอเค ค้ำไว้เลยนะครับอันนี้เปิดฝากระโปรงให้ดูกันชัดๆนะครับใครสนใจติดต่อ เอาเลย
ยังไงยังไงคะใส่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวตรงนี้พี่ตรงนี้
ไหนอะเอ่ย
เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วพี่ นะครับเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับอันนี้เปิดให้เห็นสดๆซื้ออันใช้มากี่ปีแล้วพี่อันนี้
อ่าพี่ซื้อปี เดี๋ยวนะปี56
ปี56เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวราคาผมจะโพสต์บอกข้างล่างนะครับ ก็ใครสนใจก็มาลองดูที่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ ป้ายทะเบียนเชียงใหม่ ขอถ่ายทางนู้นหน่อยนะครับ ก็ให้ดูชัดๆว่า ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ
รถบ้านเลยบ้านเลย
ไม่มีการชน ไม่มีการชนมานะครับ
ไม่มีค่ะ
เจ้าของยืนยันนะครับไม่มีการชนมา
ค่ะ ไม่มีชนไม่มีอะไรค่ะ
น้ำมันไม่เยิ้มนะครับตัวเครื่องถ้าสังเกต เพียงแต่ว่ายังไม่ล้างเรามาถึงมาเปิดกันเลย
ค่ะมาเปิดเลยให้เห็นเลยจะ ติดแหนบด้วยนะแหนบข้างล่างอ่ะ
อ๋อพี่ ให้ดูนะฮะนี่ยางหน้ายางนี้เปลี่ยนมากี่เส้นครับ
เปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะสี่เส้นเลย
สี่ ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ ให้ดูนะครับผมก็ซูมกล้องให้ชัดๆเลยแล้วกัน นะครับ ข้างหลังนี่ ติดตัวรองเรียบร้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตก น้ำเลยขัง
ไม่ได้ล้างถ้าล้างนี่ก็เอี่ยมเลยอะ รถไม่ได้ใช้ไม่ได้บรรทุกอะไร
ไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ
ค่ะไม่ได้บรรทุกแต่ว่าเราติดอันนั้นกะว่าจะเอามาบรรทุกไงมันก็เลยไม่ได้ใช้ทำอะไร
ติดมาเพื่อบรรทุกแต่ไม่ได้บรรทุกนะครับ
ค่ะ
พอดีพี่เขาจะเปลี่ยนเป็นรถเก๋งนะครับเพื่อใช้ บรรทุกลูกๆไปโรงเรียนนะครับก็เลยต้อง ขายคันนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งไว้นะครับตอนท้ายคลิป ดูให้ชัดๆไปเลยนะครับ สี่ล้อ แล้วก็ข้างล่างไอ้พี่ติดข้างล่างใช่ไหม
ค่ะติดแหนบข้างล่าง
มียางอะไร
ใครเห็นใครก็ชอบนะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่ตรง
ค่ะเนี่ยแหนบเนี่ยใช้สำหรับบรรทุกเลยอ่ะ
อ๋อติดแหนบใช้สำหรับบรรทุกเลยนะครับติดแหนบเพิ่ม ให้ดูข้างล่างนะครับชัดๆเลย ก็สภาพ เรียกว่าสวยครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักแต่ถ้าใครจะเอาไปบรรทุกหนักก็ทำได้เลย ให้
รถสวยมาก
รถสวยมากนะครับ
อืม
ให้ดูข้างล่างนะครับแสงน่าจะพอถ่ายอยู่ ให้ดู นะครับว่า คาซีอะไรเป็นไงบ้างนะครับ เดิมๆนะครับ พี่ขอดูภายในหน่อยเนาะ
ค่ะไม่มีชน
ไม่มีชนนะครับ
ค่ะ มีเด็กเกี่ยวบ้างกำแพงตัวเองทำเอง
ผม <laughs> รอยนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
ให้ดูนะครับ ให้ดูประเด็นแรกก็เป็นกระ
นี่เอาให้เห็นเลยจะ
จกก็ยังใสนะครับ
ค่ะเครื่องเสียงดีมากเลยเครื่องเสียงเสียงดังดีมาก
นี้ฝนตกอาจจะเป็นรอยนิดหน่อย ผมก็ข้างบนนะครับดูด้านบนก่อน ข้างบนมีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าโดยรวมคือสะอาดอยู่ เครื่องเสียงอันนี้ติดมาใหม่แล้วพี่
ไม่ค่ะมากับตัวรถเลยแต่ว่าดีมากเลยนะระบบอะไรนี่เสียง
เอามากับตัวรถเลย ครับ
ดังดีมากอะ
อันนี้กระจกไฟฟ้าหรือกระจกธรรมดาครับ
ธรรมดาค่ะ
อ๋อกระจกธรรมดานะครับ
ค่ะธรรมดา
อ๋อประตู
เกียร์ธรรมดา
ครับเป็นเกียร์ธรรมดา ข้างหลังให้ดูชัดๆนะครับ
อืมเอาให้เห็นอย่างนี้เลย
ให้ดูอย่างนี้เลย
อ่า อยากดูรถตอนไหนบอกได้เลย ขับไปให้ดูหรือว่าสะดวกก็มาดู
ก็ พยายามถ่ายนะถ้าใครอยาก ดูชัดๆก็ ให้ลอง รีเพลย์นะครับผมถ่ายให้ชัดที่สุดละ
เอาไปนี่ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไร
เป็นกระบะตอนเดียวเนาะพี่เนาะ ตัวนี้กี่ซีซีนะครับ
เดี๋ยวนะคะ มันจะมีใบอยู่ตรงนั้น
อ๋อเอกสารอยู่ตรงนู้น
<laughs> เอกสารอยู่ในรถค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่เปิดทางนู้นก่อน
ต้อง ได้ครับ วันนี้เราเก็บข้อมูลให้ชัดๆนะครับ มีอะไรบ้างผมก็ถ่ายให้ดูเลย แล้วก็จะมีภาพนิ่งเลยนะครับภาพนิ่ง เดี๋ยวผมถ่าย อีกที อ้อมมาด้านนี้
อ้าวคุณหลิวดูให้พี่หน่อย ตรงไหน ซีซี
อ๋อนี่ครับ CC 2005 CC นะครับ โตโยต้า
วีโก้
วีโก้นะครับ
วีโก้
เอกสารพร้อมโอนนะครับ เอกสารพร้อมโอนเลย ดูสายไฟดูให้ชัดๆไปเลยนะครับ พี่ลองอันนี้ผมปิดเปิดประตูให้ดูเลยนะพี่ถอดกุญแจหน่อย บางคนชอบลองตอนเปิดประตูว่าประตูตกไหมอันนี้เราลองให้ดูเลยนะครับ ว่าประตูไม่ตกนะครับ